สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมห่อหมกข่าวค่ะเสิร์ฟรอบเช้า หกโมงสามสิบสามนาทีของประเทศฝรั่งเศส ข่าวแรกต้องอดทนกันหน่อยนะคะปิดจมูกไว้ค่ะเพราะเป็นรูปของอีดอกอุตภิษค่ะไปดูกัน ค่ะข่าวแรก ดูข่าวไปปิดจมูกไว้ก็แล้วกันค่ะอาจจะเหม็นกลิ่นดอกอุตภิษนะคะแต่สิ่งสำคัญที่จะให้ดูตรงที่เขาแขวนเอ่อคอมเมนต์สำคัญไว้นั่นก็คือเป็นการประกาศว่าป่าช่างแม่งเนี่ยจะออกทุนให้ส้มโอ สองหมื่น บาทเพื่อเป็นการทำมาค้าขายอันนี้ก็ดีใจกับส้มโอด้วยจะได้มีเงินทุนไปในการประกอบอาชีพทำมาค้าขายนะคะ ดิฉันไม่สนใจหรอกว่าป่าช่างแม่งจะให้เพราะอะไรอะไรยังไงแต่ดิฉันสนใจว่าให้ผ่านทางไหน ผ่านมาทางนางก้อยค่ะดิฉันบอกแล้วไงคะว่า นางก้อยนางฟ้าแม่นอกไส้ของ ไอ้ไหลเนี่ยเป็นตัวประสานสิบทิศค่ะ กระบวนการทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้การเปิดคลิปการวางแผนการไปขึ้น stream กับช่องดอกอุตภิษไปขึ้น stream กับไอ้ขาหมูนั่นโน่นนี่ทุกอย่าง เป็นการเขียนบทโดยนางก้อย เรามารอดูกันต่อไปว่าไอ้บทที่เขียนโดยนางก้อยอัดคลิปแม่ให้แม่เธอพูดอย่างนี้แล้วเธอเอามาเปิดละอีสาวิตรีอีนุชมันจะได้เสียชื่อเสียงนู่นนั่นนี่ตอนนี้กำลังจะลากให้ไอ้ไหลเข้าปิ้ง ไอ้ไหลไม่ได้เข้าปิ้งคนเดียวแม่ไอ้ไหลมีสิทธิ์โดนเกี่ยวเข้าไปด้วยในขณะที่แม่นอกไส้คนเขียนบทสบายสบาย นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ช่องนางดอกอุตภิษพัทยาเนี่ยเป็นเป็นเวทีซึ่งแต่ก่อนนะคะทั้งทางนางฟ้าแม่นอกไส้ก็คอยบอกเสมอว่าไอ้ไหลกลัว นางดอกอุตภิษนี่ปล้ำเอา นางดอกอุตภิษนี่มีท่าทีอยากลวนลามไอ้ไหลเสียเหลือเกินไอ้ตอนเล่านี่มันปากเลยนะคะโอ้โหตอนนี้ลากไอ้ไหลไปให้เขาปุ้ยี่ปุ้ยำซะงั้น พี่โรดพี่โรด <laughs> ก็เอาเถอะค่ะนางดอกอุตภิษนะคะ เออสาวเสิร์ฟผู้โชคดีพลิกผันมาเป็นมาดาม แล้วแต่จะดำเนินการกันไปแต่ไอ้ไหลดูดีๆนะ เวลาติดคุกขึ้นมาคนพวกนี้ถ้าคุณไปขึ้นจ้องที่เขาเชียร์ให้คุณเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเปิดคลิปเนี่ยเขาไม่ได้ติดด้วยกับคุณนะ ในขณะที่เรากำลังมั่วแล้วเพลินอยู่แถวแถวกกอกนะคะฟาดฟันกันกะไอ้ไหล ระหว่างนั้นในนาดงดอกเจ้านาดงดอกทั้งสองคนผัวเมียก็ ไปไหนมาไหนเงียบเงียบนะคะตอนนี้ทิ้งลูกสองคนเอาไว้ให้คนในนาดูแล เห็นว่าลูกคนเล็กโทรตามว่าเลือดกำเดาไหลอาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างนู้นอย่างนี้แต่จากภาพที่เห็นนี่นะคะ แล้วก็จากรายละเอียด หน้าช่องที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเขาพูดถึงบ้านกลาง กลางเมือง เอ่อเป็นกลางกรุงกลางเมือง เขาไปอย่างที่ดิฉันบอกว่าเขาไปส่งเอกสารที่ อุดรเออไปส่งเอกสารที่สรรพากรแล้วก็พาคนที่มาช่วยดูแลเนี่ยส่งขึ้นเครื่องบินหลังจากนั้นเขาแวะไปบอกว่าไปหาแสงแวะไปหาเอ่อ ไอ ชิด แล้วก็ไม่ได้กลับบ้าน มาโผล่อีกทีนึงตอนเช้าแล้วก็บอกว่ามาถึงกลางดึกเลยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เลยมาทำคลิปนู่นนี่บ้านกลางกรุงแล้วก็เล่าให้ฟังเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีดิฉันไม่รู้ว่าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอะไรหรือเปล่านะคะเสียงรถที่แน่นหนาและบอกด้านหลังเป็นคลองมันทำให้รู้สึกว่า จากอุดรเขาบึ่งกันเข้ากรุงเทพเพราะฉะนั้นที่เอาเบ่ามืดไปในรูปแรกที่เห็นมีคนที่ตามไปด้วยคือเบ่ามืดกับแอนแอนเนี่ยเป็นคนที่ดูแลบัญชีดังนั้นเนี่ยน่าจะเข้ากรุงเทพน่าจะมีปัญหาอะไรกับสรรพากรค่อนข้างหนักก็เลยต้องตามมาให้ ผู้ใหญ่ที่ดูแลที่อยู่กรุงเทพเนี่ยมาดูเอกสารกัน อย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง มืดเป็นตัวผลัดขับแล้วก็แอนก็คือเป็นคนที่ดูแลบัญชีของบริษัทอยู่ดังนั้นอย่างที่ดิฉันบอก เรื่องของอีเทคเนี่ยจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าไม่ใช่มีเฉพาะบัญชีส่วนตัวบัญชีอีเทคเนี่ยใช้มั่วกันกับบัญชีบริษัท ก็เลยต้องมา หาผู้ใหญ่ ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าพวกนี้กำลังวุ่นวะวุ่นวายอยู่กับการตรวจสอบของสรรพากร โดยเฉพาะบัญชีอีเทคมีปัญหามากจะจองนางรำจะซื้อสินค้าซื้อลูกแก้วซื้อทุกอย่างผ่านบัญชีอีเทคหมดไม่ได้ผ่านบัญชีบริษัท สั่งซื้อครีมสั่งซื้อนั่นซื้อนี่ผ่านบัญชีอีเทค มันก็เลยน่าจะมีปัญหาหนักกันอยู่ค่ะ ไว้เรารอดูนะคะ ค่อยๆติดตามค่อยๆสืบก็น่าจะรู้ได้ไม่ยากนักว่าไปที่ไหน ไปหาคนผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลบัญชีให้อย่างที่ดิฉันคาดคิดหรือเปล่า ไว้รอดูกันค่ะสืบยัดไส้กันอีกรอบหนึ่ง ในไลฟ์ตอนเช้านี้ของสาวิตรีนะคะมีคำพูดประโยคนึงซึ่ง ล่อแหลมและดูเหมือนจะเป็นอันตรายกับ ยายสมควรมาก ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สาวิตรีบอกว่าจะฟ้องมุ่งฟ้องแม่ไม่ใช่เรื่องนั้น แต่สาวิตรีพูดเหมือนกับเข้าใจพี่สาวคนโตว่าทำไมมันถึงบอกว่ามันเกิด ออกมาจากรูกระบอก สาวิตรีพูดทำนองว่าตัวเองเหมือนจะเป็นไม้ไผ่อีกบ้องหนึ่งอย่างนั้นหรือนั่นก็คือว่า เหมือนกับสาวิตรี ไม่ได้เป็นอะไรกับยายสมควรถูกยายสมควรตัด เลือดก้อนเดียวโยนให้หมากินได้อะไรทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่ที่ฉันบอกว่ายายสมควรเนี่ยมีคนจ้องด่าอยู่เยอะมากทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนู้นมาด่ายายสมควรได้เต็มปาก ตั้งแต่ที่อีเถิกบอกว่ากูเกิดมาจากรูกระบอกนั่นก็แปลว่าเปิดไฟเขียวว่าไอ้นี่ไม่ใช่แม่กูมึงจะเอาเอาโลดมึงจะเอาเอาเลย ฟังฝั่งสาวิตรีหลายคนคันปากหลายคนอยากหยุมหัวยายสมควรแต่เกรงใจสาวิตรี ดังนั้นคำพูดว่าเอ๊ะหรือสาวิตรีจะเป็น ไม้ไผ่อีกลำหนึ่ง มันเลยเหมือนเป็นการบอกว่า คนนั้นก็ไม่ใช่แม่สาวิตรีละสิ อย่างที่ที่ฉันบอกที่คนไม่ด่ายายสมควรเนี่ยเป็นเพราะว่าที่คนอย่างที่ที่ฉันบอกที่คนไม่ด่ายายสมควรเป็นเพราะว่าเกรงใจสาวิตรีตอนนี้ถ้าไม่ต้องเกรงใจสาวิตรีแล้ว ไม่มีบารมีของสาวิตรีคุ้มหัวแล้วยายสมควรจะโดนหนักขนาดไหน นึกเป็นห่วงแทนค่ะ เพราะว่าลูกชายนอกจากจะ ลูกชายเขาปกป้องแม่แต่เป็นแม่นอกไส้แม่เขาเขา ลากเข้าคุกอย่างเดียวแม่เขาเขาลากแม่มาประจานให้เห็นว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีนั่งนินทาลูกสาวตัวเอง ใครจะปกป้องยายสมควร เอามาถึงข่าวนี้เอาใจ เอฟ ซี ตาผ่องกันหน่อยค่ะ อาการตาผ่องก็ดูดีขึ้นแม้ว่าจะเดินเองไม่ได้แต่ก็ดีกว่าที่เราเห็นตอนก่อนที่นอนอยู่กับที่อย่างน้อยตอนนี้ก็คือไปไหนมาไหนโดยใช้ไอ้ตัวไอ้เหมือนเป็นตัวเก้าอี้สี่ขาอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะช่วยเดินได้ ก็ขอให้หายวันหายคืนก็แล้วกัน ไม่แน่นะคะ แม่นกที่เอา ยาเอาอะไรมาให้กินใช้ตาผ่องเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะได้ไปโฆษณาว่านี่เห็นไหมตาผ่องกินนิดเดียวเองนะปุ๊บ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 ตอนนี้เดินได้แล้วก็เป็นไปได้แต่เห็นว่ามีการเอาคนมานวดมีมีพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยขึ้นก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นสำหรับแฟนคลับตาผ่องจะได้เห็นว่าสุขภาพแกแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นปกไลฟ์สดของช่างแม่งไม่ต้องตกใจนะคะ ช่างแม่งเป็นอย่างนี้ตลอด พอมีคนเขาบอกว่าตัวเองสถุนจะโกรธมาก แล้วแต่ต้องคุณต้องดูตัวส่องกระจกดูตัวคุณด้วยนะคะ ว่าคำพูดของคุณน่ะ ไอ้อย่างที่เขียนออกมาอย่างเงี้ย เขาไม่เรียกสถุนแล้วจะเรียกอะไรล่ะช่างแม่ง ทำไมไม่ยอมรับว่าคุณสถุนจริงๆ เพราะทุกคลิปทุกไลฟ์ของคุณเวลาคุณด่าคนอื่นนี่มีแต่ความหยาบคายทั้งหมด ด่าพวกเดียวกันเองก็หยาบคายมาก มันมีแต่อะไรที่เป็นเรื่องเครื่องเพศทั้งนั้น คุณคิดอยู่แต่ว่าถ้าฉันด่าหยาบๆไอ้พวกนี้จะต้องกลัวมึงตายแน่มึงตายแน่ถ้ากูด่าหยาบ หยาบมาเขาก็หยาบไปกลับไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เลิกทำคอนเทนต์แบบนี้เถอะค่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย คุณก็เห็นว่ายอดคนดูของคุณมันไม่เพิ่มขึ้น เพราะคอนเทนต์ของคุณไม่พัฒนาค่ะ คุณออกจากโลกของอดีตออกจากอะไรได้แล้ว ไอ้ความปากเก่งปากกล้าที่คุณต้องใช้ในสมัยที่คุณยังสาวๆยังมีอายุน้อยๆแล้วต้องไปเร่ทำมาหากินอยู่ในเยอรมันซึ่งต้องใช้ปากเป็นอาวุธเนี่ย พอเถอะค่ะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนอกจากโชว์ความสถุนของตัวเอง ค่ะ เดี๋ยวอีหนิงคงต้องด่าดิฉันอีกแน่ๆ มึงอย่ามายุ่งของกูนะ มึงอย่ามาแคปของกูนะ อย่างนู้นอย่างนี้ แต่จำเป็นค่ะ ดิฉันต้องการจะชี้ให้เห็นว่า ฝั่งโน้น ฝั่งพอตอใครสนับสนุนไอ้ไหล ใครต่อต้านไม่เอาไอ้ไหล แล้วคุณภาพของคนสนับสนุนกับคนต่อต้าน เป็นอย่างไร คนต่อต้านคนแรกคืออีหนิง อีหนิงแม้จะหยาบคายแม้จะอะไร แต่เขาพูดกับทุกคนเขาพูดอย่างนั้นหมด แต่ตรรกะเขาพยายามจะชี้แจงให้เห็นว่าฝั่งพอตอกำลังโดนนางก้อย กับไอ้ไหลหลอกเอา โดนอีตุ่น โดนอีตุยหลอกเอาว่างั้นเถอะ เพราะว่า นางก้อย ไอ้ไหล อีตุยมีปัญหาโดยตรงกับดิฉัน มีปัญหากับสาวิตรี เลยต้องการจะมายืมปากของคนฝั่งนี้ ให้ไปช่วยด่า แล้วก็ปัญหาเรื่องยอดวิว ไอ้ไหลยอดวิว ตกต่ำมาก ต้องการจะฟื้นตัวด้วยการมาเอา เอฟ ซี พอตอไปอุดหนุนตัวเอง ก็ออกมาบอกว่าอยากจะไปกราบขอโทษ อยากจะไปชี้แจงอย่างงู้นอย่างนี้ อยากจะไปพูดความจริง ว่าอีดำแจ๊ะมันเลวมันอะไรยังไง อันนี้คือสิ่งที่หนิงพยายามจะชี้แจงให้ทุกคนเห็นนะคะ นอกจากหนิง แล้วยังมีใครอีกตามต่อไปค่ะ อุทัยค่ะ อุทัยก็มีแนวคิดเดียวกันกับหนิง ก็คือว่าไอ้ไหลเนี่ยไม่ได้มีความจริงใจหรอก แต่ต้องการสมัครพรรคพวก เพราะตอนนี้เป็นหมาหัวเน่า ยอดก็ตกอะไรหลายๆอย่าง เลยต้องการมาหาสมัครพรรคพวกในการต่อปากต่อคำต่อตีกับดิฉัน ต่อตีกับสาวิตรี อันนี้คือความเห็นของอุทัยแบบเดียวกันกับหนิง แล้วแน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าอุทัยเห็นอย่างนี้ น้องสาวกับน้องเขยก็จะเห็นตามด้วย นั่นก็คือมีทนายอีกสองท่านเห็นว่า ไอ้ไหลมาเดี๋ยวก็แทงหลัง เราก็เห็นกันอยู่ว่าไอ้เนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความจริงใจให้ใคร กลับไปกลับมา นี่คือความเห็นของสองผัวเมียที่ออกมาชัดเจนกับอุทัยตรงที่ว่า ไอ้ไหลมันเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ การที่น้ำตาลเปรี้ยวดูดคลิปการแจกแจงความชั่วช้าของไอ้ไหลความคิดจะมายืมมือของ เอฟ ซี พอตอยืมปากไปด่าตามที่เราก็สมมุติว่ายืมปากจริงๆและไอ้ไหลกำลังพยายามหลอก เอฟ ซี พอตอหลอกทุกคน ยืมปากทุกคนออกมาสู้กับดิฉันออกมาสู้กับสาวิตรีไอ้ไหลกำลังทำอย่างนี้อยู่นะคะ การที่น้ำตาลเปรี้ยวดูดคลิปของหนิงมาแปลว่าน้ำตาลเปรี้ยวมีความเห็นเหมือนหนิงแม้ว่า นาทีซึ่งน้ำตาลเปรี้ยวยังเรียกว่าบอสยังเคยเคยเรียกว่าบอสตอนนี้ก็ยังเรียกอยู่แต่ช่องน้ำตาลเปรี้ยวไม่มีขอบจรแล้วนะคะ นั่นก็คือน้ำตาลเปรี้ยวบอกชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับ ไอ้นาทีที่จะอ้าแขนรับไอ้ไหลทั้งที่ตอนแรกน้ำตาลเปรี้ยวเองดูเหมือนจะกระจี้กระเจียวกับไอ้ไหลซะหน่อยนึงแต่ตอนนี้น้ำตาลเปรี้ยว แสดงความเห็นโดยไม่ได้พูดเองแต่ใช้ปากยืมปากอีหนิงมาพูดโดยการดูดคลิปอีหนิงมาว่าฉันก็ไม่เอาด้วยกันกับไอ้ไหล อันนี้คือกลุ่มคนที่ไม่เอาไอ้ไหลนะคะหนิง อุทัยนงนบน้ำตาลเปรี้ยว ทั้งหมดเนี้ยหนิงเป็นคนใกล้ไอ้พวยดูทุกคลิปน้ำตาลเปรี้ยวคุยโดยตรงกับไอ้พวยได้ อุทัยนงนบเป็นระดับทนาย ที่ไอ้พวยเกรงใจ ดังนั้นกลุ่มคนที่ไม่เอาไอ้ไหลเป็นกลุ่มคนที่ มีคุณค่า ในสายตาไอ้พวยมากกว่า พวกอีกฝั่งหนึ่ง โดยเฉพาะบางคนในกลุ่มที่เอาไอ้ไหลนั้นถูกถีบหัวส่งถีบออกไล่ออกจากนา ไปดูกันค่ะว่ามีใครบ้าง ดิฉันพูดรวมๆเลยแล้วกันนะคะภาพแรกคือช่องธนันเอาไอไหล เราก็เห็นอยู่ชัดเจนจากการที่เข้าไปเชียร์เข้าไปเชียร์แล้วแตะมือตบอียานกันอย่างนู้นนี้นาทีหลายครั้งขึ้น stream ด้วย แล้วก็ช่อง Rose Story สามช่องนี้ถามว่าโรสมีคนดูไหมไม่มีคนดู ไอ้ธนันดูดคลิปคนอื่นคลิปตัวเองก็ไม่ค่อยมีคนดูไอ้ขาหมูถูกไล่ออกมาจากนา ไม่ค่อยมีคนดู เป็นสามช่องชั้นต่ำที่ไม่มีคุณค่าในสายตาของไอ้พวย เพราะทั้งสามช่องนี้แทบจะไม่ได้สนับสนุน อะไรยังไงมากกว่าไอ้พวยมันเห็นอยู่ว่าพวกนี้เป็นเห็บหมามาเกาะเพื่อที่จะหา เอฟ ซี เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในสายตาของไอ้พวย ห้าช่อง ที่ไม่เอาไอ้ไหลมีคุณค่ามากกว่าสามช่องที่เอาไอ้ไหลอีกช่องหนึ่งก็คือช่างแม่งแต่ช่างแม่งเนี่ยเป็นช่องที่ ถึงแม้จะให้สติ๊กเกอร์จะถามว่าไอ้พวยแคร์ไหม ตอนนี้มันไม่มีช่องอะไรมากมายแล้วมันแทบจะไม่ได้ทำคลิปขึ้นไลฟ์เพราะฉะนั้นแค่ให้สติ๊กเกอร์ไม่ได้โอนเงินให้มันโดยตรงมันไม่สนใจหรอกค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดคือมาตอนนี้มันกำลังต้องการเงินกันแต่ปรากฏว่าช่างแม่งไปโอนเงินให้ส้มโอซะงั้น แทนที่จะโอนให้ไอ้พวยไอ้พวยกับไอ้เธอกำลังดิ้นขนาดหนักเรื่องสรรพากรนะคะอย่าลืม อย่าลืมตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเราเห็นคุณภาพของช่องที่เอาไอ้ไหลกับช่องที่ไม่เอาไอ้ไหลแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า เอฟ ซี เขาจะเลือกใคร ไอ้พวยกับอีเถิดจะเลือกใคร จะรับไอ้ไหลไหมเพราะทุกคนก็พูดตรงกันว่าไอ้นี่เชื่อไม่ได้นะมันแทงหลังมาหลายรอบแล้วนะมันเข้าเข้าออกออกอยู่อย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วนะ นอกไปจากนั้น อีกคนหนึ่งที่จะทำให้หลายๆคน ไม่เอาไอ้ไหลคือคนนี้ค่ะตามไปดู นี่ค่ะไอ้เตี้ยเพิ่งลงไลฟ์ไปตะกี้นี้เอง แล้วก็เราเห็นใครไหมคะ นางก้อย นางฟ้าแม่นอกไส้ของไอ้ไหล นี่ตกต่ำขนาดต้องไปวิ่งพล่านเชียร์ไอ้ไหลตามช่อง สตึกสตึกแบบนี้ แต่ก่อนเนี่ยไอ้เตี้ยก็ด่าอีเมลตาบอดสารพัดสารเพนางก้อยก็ด่าไอ้เตี้ยสารพัดสารเพตอนนี้ไป กวักแขกให้เขาวิ่งผ่านไปอย่างนู้นอย่างนี้วิญาณมันเสียมคน นี่แหละค่ะการวิ่งพล่านไปทางช่องชั้นต่ำ ของนางก้อยเนี่ย มันทำให้คนเห็นและแน่ใจเลยว่าไอ้ไหลเนี่ยมันใกล้จะถึงจุดจบแล้วถึงการอวสาน ไม่งั้นนางแม่นอกไส้จะไม่พลาดขนาดนี้นางแม่นอกไส้ที่ถือตัวไปฉันเป็นคุณนายฉันเป็นผู้ดีตอนนี้ต้องไปคบกับช่องผู้ร้ายช่องที่ตัวเองเคยด่าเขาสารพัดสารเพ ต้องไปเม้นไปอะไรไปแสดงตนว่าเนี่ยน้าแต่อยู่ข้างเธอนะฉันเป็นแม่ของน้าแต่นะฉันมาเม้นกับเธอแปลว่าฉันเชียร์เธอนะน้าแต่เชียร์เธอนะ ต้องไปหาเสียงให้ไอ้ไหลถึงขนาดนี้ นั่นมันแปลว่า นางก้อยรู้ว่าไอ้ไหลน่าจะไปไม่รอดถ้าไม่ไปหลอกยืมปากคนฝั่งไอ้พวยมาช่วยกันด่า แต่ด่าไปเถอะค่ะ ไอ้คนอื่นน่ะเข้ามาช่วยด่าเขาไม่โดนอะไรหรอกแต่คนที่จะโดนหนักคือไอ้ไหล